โอ้วันก่อนเห็น มีดบาดมือหายดีหรือยังครับอาจารย์
อ๋อมีดบาดมือมีแผลอยู่นิดนึงตรงนี้ยังไงครับจะถามอะไรเนี่ย
เห็นว่าเป็นพระมีแผลก็เลยอยากจะถามหน่อยว่าแผลหายหรือยังครับ
อ๋อ ตรงนี้ท่านคงจะบอกว่าแผลนิดเดียวที่มือไม่เป็นไรหรอกมันไกลหัวใจตั้งเยอะ โยมว่ามันไกลหัวใจไหมเนี่ยโยม
ไกล
เดี๋ยววันไหนอาตมาก็จะบันทึกคลิปนี้เหมือนกันขอเจริญพรวันนี้มีแผลที่มือนิดนึง เด็กๆเขาบอกว่าโอ้ยพระอาจารย์จะต้องไประวังไปปิดพลาสเตอร์ทำไมเนี่ยมันไกลหัวใจตั้งเยอะ บอกไอ้หนูไม่ไกลหัวใจนะลูกมันใกล้นิดเดียวเพราะเลือดที่อยู่ในตัวตอนนี้มันกำลังไหลเวียนไปทั่วร่างกายและถ้าแผลตรงนี้มันติดเชื้อหรือสกปรกนิดเดียวมันจะดึงเอาเชื้อโรคดึงเข้าหัวใจภายในเวลาไม่ถึง1นาทีเพราะเลือดมันกำลังไหลเวียนทั่วร่างกายฉะนั้นแผลเล็กๆมันอยู่ไกลแต่จริงๆมันไม่ไกลมันอยู่ใกล้หัวใจเพราะเลือดมันจะดึงเข้าไปสู่หัวใจทันทีวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราพูดคำเล็กๆคำน้อยๆด่าใครว่าใครและคิดว่าเขาคงไม่เจ็บไม่เป็นไรมันคำเล็กๆไม่แน่นะคนคนนั้นเขาอาจจะเก็บคำนั้นไปนอนคิดจนไปทำร้ายใจเขาทั้งคืนก็ได้ฉะนั้นถ้าจะพูดอะไรหรือจะทำอะไรเกรงใจกันบ้างไว้หน้ากันบ้างเกรงใจหัวใจเขาบ้างรักษาน้ำใจเขาบ้างเพราะว่าคนทุกคนมีหัวใจที่อยู่ใกล้กับเรื่องบางเรื่องที่กำลังคิดและมันส่งผลถึงใจถ้าจะพูดอะไรรักษาน้ำใจกันไว้หน่อยก็เป็นการดีเพราะทุกอย่างอยู่ใกล้หัวใจหมดเลยเจริญพร วันนี้โยมเขาเก็บมังคุดกัน ก็พิจารณาเป็นธรรมะในตอนที่ว่าพ่อค้านี่จะชอบแบบเขียวๆแบบนี้ นะที่มีสายเลือดแบบนี้ นะมีสีน้ำตาล นิดๆแบบนี้เนี่ยพ่อค้าชอบเพราะว่าต้องเดินทางอีก 3-4 วันกว่าจะถึงจีน กว่าจะถึงต่างประเทศ นะแล้วจะไปสุกที่โน่น นะส่วนแบบเนี้ย พ่อค้าจะไม่ค่อยชอบละเพราะว่าพรุ่งนี้นี่ก็จะเริ่มงอม แต่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้ดีสำหรับเราเพราะเราจะทานแล้ววันนี้ทานแล้วพรุ่งนี้ แต่สิ่งนี้จะไม่ดีสำหรับเราเพราะว่าอีก3วัน4วันจึงจะทานได้ ก็พิจารณาเป็นธรรมะสักข้อหนึ่งนะโยมว่าของบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับเรา ดีที่สุดสำหรับเราเพราะว่าทานได้แล้วแต่มันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับคนอีก3วันข้างหน้าก็ได้ที่เราจะส่งไปให้เขา แต่ว่าของที่อาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะยังทานไม่ได้ตอนนี้แต่มันอาจจะไปมีความสุขอีก3วันข้างหน้ากับใครสักคนที่ไหนในปากใครลิ้นใครก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉะนั้นบางทีนะโยมเราให้ของอะไรใครไป บางทีมันก็อาจจะถูกใจเราแต่มันไม่ถูกใจเขา ก็คงต้องทำใจนะโยม ส่วนอันนี้ไม่ถูกใจเราแต่ถูกใจเขา อันนี้ก็ตั้งใจไว้ในข้อของความปลื้มใจมุทิตาพลอยยินดีเมื่อถูกลิ้นเขาถูกปากเขา งั้นบางอย่างที่ให้ไปพิจารณาเป็นธรรมะกับมังคุดก็คือ อาจจะถูกใจเขาไม่ถูกใจเราถูกใจเราไม่ถูกใจเขาก็ได้ งั้นใครที่ได้รับอะไรจากใครก็ขอให้พิจารณาเถิดอาจจะถูกใจ หรือไม่ถูกใจทั้งผู้รับและผู้ให้ก็ขอให้ทำใจด้วยกันทั้งคู่นะโยมแต่เขาเต็มใจให้เราแล้ว ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วที่ได้ นึกถึงกันและกัน เห็นมังคุดแล้วก็พิจารณาเป็นธรรมะสักตอนหนึ่งวันนี้ขอเจริญพรกับมังคุด ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ หลายคนก็คงจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ที่จังหวัดตราดนะโยมที่วัดที่อาตมาจำพรรษาอยู่นะหลวงพ่อพระครูสุธรรมาธรนะหลวงพ่อก็มีดำริที่จะ จัดงานประเพณีสงกรานต์ วัดที่อาตมาจำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบล หลวงพ่อพระครูสุธรรมาธร ท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ จัดงานประจำปีในทุกๆปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็จะมีปิดทองพระ มีบุญหลายๆอย่างนะเป็นงานที่ไม่มีมหรสพรื่นเริง ไม่มีร้องรำทำเพลงไม่มีดนตรีไม่มี อึกกระทึกคึกโครม นะเป็นงานบุญ เหมือนประมาณว่านะใครต้องการที่จะมาเพื่อที่จะมาปิดทองพระมาไหว้พระกราบพระมาถวายสังฆทานมา สมาทานศีล มาสวดมนต์ในตอนกลางคืน นะของทุกๆคืนนะก็จะมีสวดมนต์ นะโยมก็มาแล้วก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ ถือว่าเป็นบุญประจำปี สำหรับญาติโยมทุกท่านนะใครที่มีความประสงค์นะจะ เดินทางเพื่อ ที่จะไปทำบุญในที่ต่างๆที่วัดธรรมาภิมุขก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอาตมาอยู่ที่นี่ละโยมนะจำพรรษาอยู่ที่นี่มา21พรรษาหลวงพ่อพระครูสุธรรมาธรเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบล หลวงพ่อก็มีดำริในการจัดงาน อาตมาก็เป็นเพียงแค่ผู้สนองงาน ช่วยเหลือตามกำลังที่อาตมาพอมี ใครต้องการที่จะมาร่วมทำบุญ มาไหว้พระ มาส่งน้ำพระ ตักบาตรอาหารแห้ง ในวันที่13เมษายน ในตอนเช้าประมาณสัก7 โมงตรง ทุกคนก็จะพร้อมกันบริเวณหน้าองค์พระพุทธลีลาธรรมาภิมุขสุขสถิตประชาเนินทราย นะมาแล้วก็มีการฉลองทรายทำบุญฉลองทรายในวันที่16เมษายน ก็ฝากงานบุญไว้นิดนึงนะโยม บริเวณสถานที่ของวัด <coughs> ก็ บริเวณนี้จะเป็นเนินเขา นะซึ่งตรงนี้เดิมทีก็เป็นพื้นที่ราบๆธรรมดา แต่ว่าหลวงพ่อท่านก็ดำริให้นำดินมาถมเป็นภูเขา เป็นเนินเขาหน้าวัด ด้านหลังโน้นก็จะเป็นโบสถ์ แล้วก็มีพระพุทธลีลา ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ให้คนมาไหว้พระสวดมนต์มาทำความดี เป็นสถานที่ที่หลวงพ่อตั้งใจ อาตมาเป็นแค่ผู้มีส่วนร่วมนะโยมนะอาตมาเป็นแค่ผู้อาศัย 20 ปีทุกอย่างเกิดจากการดำริของหลวงพ่อที่ตั้งใจว่าจะทำ และหลวงพ่อท่านก็ลงมือทำ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่เตรียมไว้พร้อม สำหรับงานบุญช่วง 13-16 เมษายน แล้วก็มีกองทรายสำหรับก่อพระเจดีย์ทราย เตรียมไว้พร้อมแล้วพระสงฆ์ในวัดก็ช่วยกัน พระสงฆ์สามเณรในวัด 9 รูป ก็ได้ช่วยกันจัดช่วยกันทำช่วยกันดูแลอาณาบริเวณต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดความเรียบร้อย ฝากงานบุญไว้นะโยมนะวันที่ 13-16 เมษายน ประเพณีสงกรานต์ มาทำบุญที่วัดธรรมาภิมุข ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด ถ้ามีเวลาถ้าสะดวก ถ้าเห็นความเหมาะสมและเกิดความศรัทธา อาตมาก็คงจะอยู่วัดในช่วงนั้น 13-16 เนี่ย 4 วันน่าจะอยู่วัดตลอดไม่ได้ไปไหน ใครต้องการจะมาไหว้พระปิดทองพระทำบุญอย่างใดก็ขออนุโมทนาบุญประชาสัมพันธ์งานวัดสักเล็กน้อย สาธุ